เชื่อว่าหลายคนนะครับกำลังมองหาเครื่องมือในการสร้างการ์ตูน สามดี สวยๆด้วย เอ ไอ นะครับ ก็อาจจะมีหลายเว็บไซต์นะ แต่วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำตัว Platform หนึ่งนะครับ ที่เขาสามารถสร้างการ์ตูน สามดี เอ ไอ สวยๆ น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นรูปผู้หญิงหรือว่าเด็กอ้วนๆคนนี้นะครับ เป็นฝีมือของการสร้างจาก เอ ไอ ทั้งสิ้นนะครับ เครื่องมือนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Platform D ขีดกลาง ไอ ดี นะครับ ที่ชื่อว่า Creative Reality Studio นะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการล็อกอินนะ ล็อกอิน Google Account ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวคนที่ไม่เคยใช้งานนะ เราก็จะใช้ตัว Google ของเรานี่แหละ sign in เข้าไปในระบบ Platform ของเขานะครับ เมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ เรามาที่มาที่เว็บไซต์นะครับ d ขีดกลาง id dot com ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์ไว้ที่ใน description ด้วยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เจอหน้าหน้าจอแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเว็บไซต์นี้นะครับเขาเป็น Platform ที่ใช้ในการสร้าง อะไรล่ะครับ generate ตัว Presentor เป็นวิดีโอคลิปนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะสามารถใส่เทคที่เป็นภาษาไทยเลยนะครับ หรือภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปในตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกตัว Presentor ที่เป็น เอ ไอ ที่มีอยู่แล้ว หรืออาจจะเอารูปของเรา หรือจะเอารูป สามดี การ์ตูนที่เรากำลังจะทำเนี่ยเข้าไปใส่ได้ด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะ อันนี้เป็นความสามารถของตัวระบบของเขานะครับ แต่ก่อนนะครับเราจะต้องไปหาพวกการ์ตูน สามดี จากที่อื่นมาช่วยนะครับ แต่ตอนนี้เขาสามารถให้เราเนี่ยสร้างได้ใน Platform ของเขาเลยนะครับ Platform นี้ใช้งานฟรีนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะ อาจารย์อยากให้มาดูที่ pricing นะครับ แล้วก็เลือกตัว select plan นี้เลยนะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรี สิบสี่ วัน และคุณสามารถสร้างวิดีโอ Presentor ได้นะครับ ประมาณประมาณนะครับ ประมาณน่าจะไม่เกิน ห้า นาที อ่าจริงๆด้วย ห้า นาที แล้วก็เป็น สิบห้า เอ ไอ Presenter Prompt นะครับ ในการสั่งการ โอเคครับ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ลิงก์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ฟีเจอร์ใหม่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ d ขีดกลาง id dot com slash creative ขีดกลาง reality ขีดกลาง studio นะครับ ตัวลิงก์นี้ไม่มีที่หน้าเว็บไซต์หลักนะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะแปะไว้ให้ใน description ครับ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะ เราก็สามารถที่จะ กดปุ่ม start free trial ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอ ในการ generate วิดีโอนะครับ เราก็มาเลือกที่ create video เลย อ่าอันนี้ก็คือรูปการ์ตูนที่อาจารย์เคยสร้างไว้แล้วนะครับ น่ารักเก๋ไก๋ทีเดียวเลยนะครับ อ่าคราวนี้เราอยากได้อยากสร้างแบบนี้ได้ทำยังไงนะครับ เดิมทีนะครับ มันจะมาที่เมนู choose Presenter นี่คือ Presenter ที่เขามีมาให้นะครับนะมีมาให้ในระบบถ้าเราไม่ชอบ ให้เรามาเลือกที่เมนูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่เลยนะครับ generate เอ ไอ Presenter new นะครับ ให้เลือกที่ตรงนี้เลย คราวนี้ การสร้างตัว Presenter ที่เป็นรูปลักษณ์ที่เราใส่เข้าไปเองเนี่ย เราจะต้องมาพิมพ์ prompt ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า prompt นะครับ ตรงนี้ เป็น keyword ที่อาจารย์เคยสั่งไว้ครั้งสุดท้ายนะครับ มันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ เดิมทีมันจะว่างแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ character ของตัวการ์ตูนเป็นแบบไหน เราสามารถที่จะใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้านิดนึงครับ การใส่ prompt เข้าไปตรงนี้นะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ เอ ไอ ถึงจะ generate ข้อความหรือคุณลักษณะของตัว Avatar Presenter ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับ แต่ถ้าใครไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวลนะครับ เปิดอีกแท็บหนึ่งครับ ใช้ Google ช่วยนะครับ อาจารย์ก็มาที่เว็บไซต์ของ Google แล้วก็พิมพ์ว่าแปลภาษา อ่านะครับ แล้วเราก็ มันจะเป็นอังกฤษไทยเนาะ เราสวิตช์มาเป็นไทยอังกฤษครับ เราใส่คุณลักษณะของตัวการ์ตูนที่เราต้องการครับ ตัวอย่างเช่นนะ เด็กอ้วน เด็กผู้ชาย อ้วนมาก นะครับ สวม แว่นตา และหมวก เป็นภาพ การ์ตูน สามมิติอ่าเป็นภาพ ทรี ดี แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ใส่ keyword ที่เราต้องการเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาตรงนี้ครับนะ ก็ให้เราคัดลอกนะครับ ลากคลุมแล้วก็คลิกขวาคัดลอกนะครับ เราจะเอา keyword ตรงนี้แหละครับ ไปใส่ในตัว prompt นะครับของวิดีโอนะครับ กลับมาที่แท็บครับผม เดี๋ยวลองมาวางแท็บตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวาทำการวางข้อความที่เราสร้างจาก Google เมื่อสักครู่นะ ลอง generate ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ตรงนี้นะครับเราก็จะให้ตัว เอ ไอ เนี่ย generate รูปการ์ตูน สาม ดี นะครับ ตามคุณลักษณะที่เราอยากได้นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ช้าเร็วก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ตอนนี้ของอาจารย์ได้แล้วนะครับ เราชอบไหมอ่า นะครับ ถ้าชอบก็เลือกภาพนั้นนะครับ เลือกปุ๊บมันก็จะลงมาเป็นแกลเลอรี่นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบนะครับ หรือว่า keyword ยังไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถใส่ ต่อเพิ่มได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เอ่อ จะลองใส่เป็น Illus นะครับ Illus Illustrator Station นะครับ มันจะได้ภาพที่ เป็นมิติแบบนี้มากขึ้นนะครับอ่าลองใหม่อีกทีนะครับ นะครับว่าจะโดนใจไหม keyword หรือว่า prompt ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ใครที่ออกแบบ prompt ได้ดีนะครับ คนก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ได้รูปการ์ตูนตามคุณลักษณะที่เราต้องการอ่านะครับนะอ่าก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน รูปที่โชว์มาตรงนี้คือใช้งานได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าเราชอบเด็กคนนี้ก็ add to gallery นะครับอ่าแบบนี้ครับ เด็กคนนี้ก็ถูก add เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูต่อนะครับนะ อ่าตรงนี้เราก็กลับมาดูต่อนะครับอ่ามาดูที่ตรงนี้ สมมุติว่าเราเลือกรูปเด็กคนนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ขออ่าลืมขึ้นมานะครับสมมติว่าเราชอบเด็กคนนี้ปุ๊บเราก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะสมมติว่าเราชอบนะครับ แล้วเราอยากที่จะทำเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ ลากคุมนะครับ ข้อความสมมุติอาจารย์เอาข้อความทดสอบนะพอดีอาจารย์มีอยู่แล้วนะครับ อาจารย์เคยทำไว้อยู่แล้วเป็นอพอดีปลายเดือนนี้จะมีการอบรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำ เรียนรู้การสั่งงาน เอ ไอ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ keyword นิดนึง ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาลองพูดเป็นภาษาไทยออกมาดูนะครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะ ตรงนี้เราก็เลือกภาษาที่เราอยากให้ตัวการ์ตูนนี้พูดนะครับ ขอปรับมาเป็นภาษาไทยซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ voice ที่ได้ออกมานะครับ ถ้าผู้หญิงมีสอง สอง Presenter ถ้าผู้ชายมีเสียงเดียวครับอลองเลือกเป็นนิวัฒนะอลอง test ดูซิ
สวัสดีครับในวันที่ ยี่สิบเก้า
อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อย เราก็อยากให้เขาสร้างใช่ไหมครับ อ่าก็ง่ายมากเลย เราก็จะคลิกที่ ปุ่ม generate video ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเรากดปุ่ม generate นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับวิดีโอเรา อ่าทำไมล่ะครับ มันอาจจะเป็นรูปที่สร้างไม่ได้ อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา back กลับมานะครับ มันอาจจะมีความเรื่องของความคมชัดของภาพต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ขอเป็นเลือกเอารูป อ่าตรงนี้แล้วกันนะที่อาจารย์เคยสร้างไว้แล้วนะครับ ลองรูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะ อ่าลองดูครับ บางครั้งเนี่ยการสั่ง prompt เข้าไปมันอาจจะได้ดงได้ภาพโดนใจหรือไม่โดนใจ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็แค่สั่งซ้ำเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เราได้ภาพตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักออกมาใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะ โอเค เมื่อเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นเด็ก ภาษาเลือกภาษานะครับ เป็นเด็กผู้ชายนะครับ แล้วก็ Presenter เป็นนิวัฒน์มีเสียงน้อยหน่อยนะครับ มีมีแค่ Presenter เสียงแค่ สาม คน ทุกอย่างเรียบร้อยครับอลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลอง generate อีกครั้งหนึ่งอ่าโอเคปึ๊บได้ไหม รอลุ้นกันนะครับ รอลุ้นกันนะอ่าคิดว่าใช้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าที่จันเคยลองเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณถึงคาดว่า สี่สิบห้า วินะครับอ่ามาแล้วครับ ลองคลิกเข้าไปชมผลงานของพวกเราหน่อย
สวัสดีครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีการเปิดอบรม ChatGPT Prompt Engineering สั่งงาน เอ ไอ อย่างไร ให้โดนใจด้วยวิธีการง่ายๆ ลงทะเบียนอบรมที่ bit dot l y slash prompt หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วพบกันนะครับ
อ่าโอเคครับ ก็เป็นตัวการ์ตูนนะครับ ภาพอาจจะแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ใครต้องการวิดีโอนี้ก็สามารถคลิกปุ่มดาวน์โหลดนะ มาเก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว Create Video อีกครั้งหนึ่งนะมาที่ Generate เอ ไอ Presenter ถ้าใครโอเคกับรูปนี้นะครับ ต้องการแค่เอารูปนี้ไปใช้ประโยชน์ไปใช้งานนะ เราก็สามารถ crop เอารูปนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการ crop นั้นก็แล้วแต่เราถนัดวิธีการไหนนะครับ จะใช้ตัวซอฟต์แวร์ช่วย หรือว่าจะใช้คีย์ใน Windows ตัวอย่างเช่นปุ่ม Command ก็คือปุ่มรูป Windows นะครับ ปุ่มรูป Windows กดค้างไว้ กด Shift แล้วก็กด S นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ crop ภาพตรงนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับนะอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราได้ภาพตัวการ์ตูน ทรี ดี นะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้แล้วก็ใช้งานนะครับ ใครมีคอมเมนต์พิเศษอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับ เอ ไอ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ เดี๋ยวอาจารย์จะไปลองหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานครับ ขอบคุณครับ